เอาละครับในข้อที่ ยี่สิบ นะครับ เขาบอกว่าในการสอบโยนลูกบาสนะครับ ถ้าโยนลงห่วง จะได้ห้าแต้ม แต่ถ้าไม่ลงจะเสีย สามแต้ม งั้นลูกลองนึกนะครับ ลูกลองนึกเล่นเล่นๆนะ ระหว่างการโยนลง ซึ่งลูกจะได้บวกห้า กับถ้าโยนไม่ลง ลูกจะเสียสาม เนี่ย คะแนนมันแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่ เออได้ห้ากับเสียสามนะ ไม่ใช่ ถ้าสมมุติบอกว่าลงได้ห้าไม่ลงได้สามอย่างนั้นนะถึงจะต่างกันสอง นึกออกไหมอันอันอันดูดูบนเส้นจำนวนศูนย์อยู่นี่ เออบนเส้นจำนวนศูนย์อยู่นี่ สมมุติถ้าบอกว่าลงได้ห้า แต่ถ้าไม่ลงครูเขาก็ยังให้สามคะแนนเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต่างกันสองคะแนน นึกออกปะแต่เนี่ยไม่ลงอ่ะเสียสามนะ ไม่ลงมันเสียสามนะ ดังนั้นระหว่างลงกับไม่ลงคะแนนมันแตกต่างกัน ห้าลบด้วยลบสามมันต่างกันแปดเลย พอนึกออกปะเห็นภาพนี้นึกออกยัง ใครยังนึกไม่ออกบ้างบอกเขาก่อน เออนึกออกแล้วนะ อ่ะลูกจินตนาการเลย เขาบอกว่า เดี๋ยวเราค่อยแก้ด้วยวิธีที่สองโดยใช้สมการ นะลองแก้แบบง่ายๆแบบนี้ดูกัน คุณครูให้นักเรียนโยนลูกบาสสิบห้าลูก สมมุติว่าโยนลงหมดเลย ถ้าลงหมดจะได้กี่คะแนน ถ้าลงห่วงทั้งสิบห้าลูก เออ อย่างนี้จะได้ เจ็ดสิบห้าคะแนน นะ การโยนไม่ลง หนึ่งลูกคะแนนจะหายไปแปด เห็นป่ะ โยนไม่ลง แต่ละลูก คะแนนจะลดลง ลูกละ แปดคะแนน เขาบอกว่าคนที่ได้มากสุดเนี่ย ได้ห้าสิบเก้า คนที่ได้คะแนนมากสุด ได้ห้าสิบเก้าคะแนน เนี่ยคะแนนเขาลดลงมาเท่าไหร่ครับจากจากแบบที่ เอ่อโยนลงทุกลูก คะแนนลดลงมาเท่าไหร่ เออ เจ็ดสิบห้าลบด้วยห้าสิบเก้าเท่ากับสิบหกอย่างนี้เขาต้องโยนไม่ลงกี่ลูกเนี่ย เพราะฉะนั้น จะโยนไม่ลง หนึ่งลูกลดแปดคะแนน เขาต้องโยนไม่ลงไปกี่ลูก สองลูก สิบหกหารด้วยแปด โยนทั้งหมดสิบห้า ไม่ลงสองเพราะฉะนั้นแสดงว่า คนที่ได้คะแนนมากที่สุดจะโยนลง สิบห้าลบสองก็คือสิบสามลูก ขณะที่คนที่ ได้คะแนนน้อยสุดเขาบอกมาอยู่แล้วว่าโยนลงสี่ลูก คนที่ได้คะแนนน้อยสุด โยนลงเท่ากับสี่ลูกคำถามคือสองคนเนี้ย นะครับ โยนลงห่วงต่างกันกี่ลูก เพราะฉะนั้น โยนลงห่วงต่างกัน จำนวนลูกที่ลงห่วง ต่างกัน เท่ากับสิบสามลบสี่ก็เก้าลูก เดี๋ยวเราจะใช้วิธีที่สองคือใช้ สมการบ้าง โอเคนะ นะ